เรามาถึงเกาะช้างกันแล้วนะครับ นี่ไงนะชา ufo มันทิ้งสัตว์ประหลาดมาเต็มเกาะเลยนั่นเห็นเปล่า น้องชา
ช้างหายไปไหนหมด
พร้อมหรือยัง
ช้างหายไปไหนหมด
ช้างหาย
ช้างหายไปไหนหมด
ช้างหายเกาะช้างต้องมีช้างด้วยใช่ไหม พร้อมหรือยัง นี่นะชาพ่อเจอจรวดแล้ว มาจุดชนวนระเบิดยิงมันเลยดีกว่า <laughs> เอามาจุดชนวนไปแม่ไปช่วยลูกไปจุดจุดชนวนระเบิด อ่าจุดจุดจุด จุดชนวนเร็ว โอ้โหจุดยังไงจุดยังไง เฮ้ยไฟติดแล้วออกมาก่อนแล้ว ออกมาก่อนออกมาก่อน จรวดไปแล้ว โอ้โห นะชาจุดจรวดกับแม่ยิงสัตว์ประหลาดที่เกาะโอ้โหหายไปเลย โอ้เกาะนู้นก็ยิง เกาะนู้นก็ยิงเกาะนู้นก็ยิงโอ้โห นะชาปกป้องเกาะได้แล้วนะ ยิงจรวดไปโอ้โหสุดยอดมากเลยนะชาเฮ้ยตอนนี้มีไดโนเสาร์มันอยู่บนเรือร้างได้อะนะชาต้องจัดการแล้วลูกโอ้ยแต่คาถาวิเศษอยู่ไหนหยิบมาแล้ว เออยิงแล้วโอ้ยไดโนเสาร์ โอ้ยระเบิดหายไปเลยโอ้โห ดูดิ สัตว์ประหลาดมันเล่นงานสถานที่แห่งนี้สเละเทะเลยป่ะนะ ดูมีคราบเลือดเต็มเลยเนี่ย คราบเลือดคราบอะไรเต็มเลยป่ะที่เสาเนี่ย โอ้ย ว่าไหนป่ะ โอ้มีคราบอะไรอ่ะ เฮ้ยมีตุ๊กแกด้วยตัวใหญ่ด้วย โอ้โห เนี่ยตุ๊กแกมันกัดตัวหรือเปล่าเนี่ยเลือดเต็มหมดเลยโอ้ยไปก่อนดีกว่าน่ากลัวแล้ว โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยตรงเนี้ยทีเร็กซ์หรือเปล่าเนี่ย วิ่งมาแล้วอ่ะโอ้โห เดินมาหานาชาแล้วเนี่ยโอ้โหต้องต้องสะพานจะพังหรือเปล่าเนี่ย เริ่มน่ากลัวแล้วนะชาวิ่งก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน ถอยมาถอยมาถอยมา นาชา ยิงสัตว์ประหลาดให้พ่อหน่อยตรงสะพานแล้วยิงไป เอาแล้วยิง ตูมเน่จัดการได้ยัง ฮะ อย่าอย่าเข้าไปหรือสัตว์ประหลาดกัด โอ้เห็นป่ะน่ะไดโนเสาร์มันมากัดแล้วนะเดินมาหาย่าน่ะ โอ้ยยากกลัวยากกลัว แม่กับย่าหนีไปก่อนแล้วแม่กับย่าพาน้าชาวิ่งไปก่อนแล้ว โอ้ยย่าแอบไปพิษหรอกย่า ปลาตีน นี่เห็นปลาตีนป่ะโอ้เดี๋ยวตกลง เห็นยังเห็นยัง
นั่นไงมี
เออไม่ขยับขยับเห็นป่ะป่ะปลาตีนเห็นป่ะป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะนั่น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 เห็นยัง
ไหนอะปะตีน
มีรูบูด้วย
นี่ไงเนี่ยมันขึ้นมาขยับขยับอยู่ข้างบนเห็นป่ะ
อุ้ย จริงด้วยเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน
เห็นป่ะปลาตีนลูกโอ้ยเดี๋ยวนะตกมาแล้วลูก ดูดิเห็นป่ะ
ที่ข้างบนเห็นไหมมันเดินได้ด้วยดูดูดู
มันจะมุดรูแล้วเดี๋ยวปลาตีนมันจะมุดรูเดี๋ยวพอกระทืบปุ๊บมันจะมุดรูแล้ว มุดรูแล้วลงรูไป เห็นป่ะเห็นไหมมันถอยหลังลงรูเห็นป่ะ เห็นป่ะ เออ โอ้โหมีงูตัวเบ้อเร่อเลยตรงนั้นน่ะ ณชามาดูงูแล้ว งูตัวใหญ่มากเลยตรงนู้นน่ะโอ้ยณชาต้องปกป้องให้ได้นะยิงกระทาวิเศษไปแล้ว โอ้ โอ้งูเจ้างูเจ้างูดูเจ้างู เจ้างูยักษ์เจอณชายิงไปแล้ว โอ้มันสู้ณชาไม่ได้หรอกเห็นไหมโอ้มันม้วนหางหนีหายไปเลยเย้ เดี๋ยวเราลองไปดูความช่วยเหลือใช่ไหมจากประภาคารนั้นน่ะเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะว่ามันขอความช่วยเหลืออะไรนะ โอเคโอเคไปกันไปกัน โอ้มีไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้าด้วยชนเลยไหมณชาชนเลยไหม
เห็นไหม
ชนไม่ชนนะโอเคให้มันหลบไปก่อนนะ อ่ามันหลบไปแล้วมันโดดหลบลงน้ำไปแล้ว ไปดูใกล้ๆสิ โอ้มีนกอีเกิลข้างบนด้วยอ่ะ โอ้โหมีนกอะไรเต็มเลยอ่ะเห็นเปล่า อืมนกอินทรีใช่ไหม
ช่วยอะไร
เออมันขอความช่วยเหลือในประภาคารเนี่ยเพราะให้เสียงมันเสียงดังมากเลยเราต้องขอความช่วยเหลือมันอยู่แน่เลย เราไปดูกัน พอเสียงสัญญาณของความช่วยเหลือจากบนประภาคารเนี่ย จะต้องมี สัตว์ประหลาดบุกที่นี่แน่ๆ ได้ไงยิงปืนใหญ่ๆแล้วนั่น ใครยิงไปทางนั้นน่ะ โอ้ยิงใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูสิ โอ้โห สัตว์ประหลาดเต็มเลยมีทั้ง siren head ก็อดซิลล่าปูยักษ์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะชา นอกจากประภาประภาคารจะช่วยแล้วเพราะว่านะชาต้องช่วยยิงแล้วล่ะ ใช่ไหม ไม่งั้นนะมันบุกโอ้ยมันบุกมาเพียบเลยเนี่ย นะชาต้องช่วยยิงแล้วล่ะเพราะว่า โอเคนะชายิงไปยิงไป โอ้โหเพียบเลยอ่ะโอ้มันอยู่บนเกาะด้วยนะเห็นไหมน่ะมันมาไม่หยุดเลยอ่ะสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้เยอะแยะขนาดนี้ ยิงไปยิงไป เอาประภาคารยิงไปอย่าหยุดนะโอ้ประภาคารยิงใหญ่เลยอ่ะ โอ้มีขีปนาวุธด้วย โอ้ขีปนาวุธยิงไปแล้วโอ้ โอ้น้ำกระจายเลยนะชา โอ้สัตว์ประหลาดทำไมมันเยอะขนาดนี้ที่เนี่ย โอ้เยอะมากเยอะมาก ย่าน้องนชารีบยิงแล้วเต็มเต็มทะเลเลยยิงไป โอ้ยิงยิงยิงโอ้โหโอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ย เออยิง ประภาคารก็ยิงอยู่นะชาดูสิ โอ้ยิงยิง โอ้ เย้มันระเบิดหายไปแล้วเย้ย่ากับณชาเย่ก่อนแล้ว
ยิงฉลามยิงฉลาม
เย้
จะยิงฉลามอยู่
มีตัวอะไรมีตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
คีบฉลามโพ
มีฉลามด้วยเหรอไหนอ่ะ
ยิง
อุ้ยได้ไงคลิปฉลามหรือเปล่า
ใช่ป่ะใช่ยิง
ทุกคนใช่ด้วย
ยิงดิ
ช่วยมันไหมเหมือนมันไม่ว่ายเลยช่วยให้มันว่ายน้ำได้ไหมเอาไหม มันไม่ว่ายเลยนะชามันมันนิ่งๆอ่ะ ใช่ป่ะ ช่วยไหมช่วยเหลือไหมช่วยเหลือไหม
มันเป็นไรป่ะมันเป็นไรป่ะ
มันเป็นมันด่าแต่หรือเปล่า
มันบาดเจ็บใช่ไหม
มันบาดเจ็บสงสัยมันจะบาดเจ็บ
อนาชารักษามันเอาละคาถาวิเศษรักษามัน
เออ
อ่าโอเค
ย่า
ณชารักษามันแล้วนะโอเค
ย่าว่าจะลงไปยิงเหยี่ยว
โอ้ฉลาม ฉลามว่ายไปนู่นเลยโอ้ยว่ายกลับไปแล้วกลับไปหาลูกหาแม่มันแล้ว
เหยี่ยวมาแล้วพญาเหยี่ยว
โอเคเย่ช่วยได้แล้
เย่ก่อนนะคะเย่ก่อนเย่
ว เย่ เว้ยใครทิ้งแมสลงในแม่น้ำเนี่ย ใครทิ้งแมสลงในแม่น้ำเนี่ยณชาใช้คาถาวิเศษเก็บแมสขึ้นมาเร็วลูก โอ้ยชาใช้คาถาวิเศษ เก็บแมสขึ้นมาแล้วนะครับโอเคลอยไว้บนนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บทิ้งนะครับ เด็กๆอย่าทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะไม่งั้นแม่น้ำหรือทะเลมันจะ สกปรกเน่าเสียเราไม่สามารถเล่นได้นะครับ
Okay.
โอเค โอ้โหกำลังเล่นอะไรกันเนี่ยสองคนย่าหลานเนี่ยฮะ
ทำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเหรอณชาทำอะไรลูกทำอะไร ทำอะไรลูกโอ้โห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  เฮ้ยณชาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเทหมดเลยนะ
เดินไปเองเลยนะ ย่าไม่เดินให้แล้วนะ
<laughs> ย่าโกรธแล้วย่าเดินหลายรอบแล้วลูก ทีเล็กไปปกป้องอะไรอยู่บนนี้มันเหยียบอะไรภูเขาลูกใหญ่เนี้ยฮะ อาชามาขุดดูสิมันมีอะไรอยู่ในนี้
มีตัวอะไรร้องอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออเพราะว่ามันได้ยินเสียงอะไรร้องอ่ะ
อย่างด้วย
มาขุดสิคะมา
งั้น
ปลาคาร์ฟ
ขุดดูสิ
ใส่แล้วเอา
ปลาคาร์ฟที่บ้านมาหา
ย่าย่ามาช่วยกันขุดสิมาช่วยณชาขุดสิ
ไปนะชาไปขุดเร็ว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 
โอ้ภูเขาไฟภูเขาไฟ
เออภูเขาอะไรไม่รู้เนี่ย
มันร้องหาลูกมันหรือเปล่า
ภูเขาไฟ
ทำไมไดโนเสาร์มันถึงอ้าปากอยู่บนภูเขาได้อ่ะ
ไปดูทีนะชา
ขุดสิมีตัวอะไรฮะ
นี่ขุดที่ขุดที่ตรงนี้มีตัวอะไร
โอ้ยดูไทยๆดิโอ้ไทยๆกำลังเหยียบภูเขานี้อยู่เนี่ยมันต้องมันต้องมีอะไรใต้นี้แน่สมบัติหรือเปล่า
ขุดเลยขุดเลย เอาเร็วเร็ว
ขุดเร็ว
สมบัติหรือเปล่า
เร็วดูสิ สมบัติหรือเปล่านะชานี่นี่นี่ขุดนี่นี่เร็ว
เออขุดนี่ขุดขุดขุด
เร็วเจออะไร
ขุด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 
เจออะไร
ตัวอะไรนะจ๊ะ
เจออะไรอ่ะว้ายหนีก่อนเร็วตัวอะไร
ตัวอะไร
ตุ๊กแกใคร
แกมาได้ยังไง
ตุ๊กแกใคร ใครจะกล้าจับอาทีเนี้ยเฮ้ย
ไปตักน้ำแล้วไปแล้วย่าไม่เอาแล้ว
ไปโอ้โหย่าหนีแล้วย่าหนีแล้วทุกคนหนีกันหมดแล้ว
ย่าไม่เอาเลย
เอาไปไหมนะ เอาไปอยู่ในน้ำเอาไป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  โอ้โหตุ๊กแกลงน้ำนะครับ
เร็วๆเอาตุ๊กแกมาลงน้ำ
ตุ๊กแกลงน้ำตุ๊กแกลงน้ำโอ้โห
เร็วๆโอ้โห
เดินอย่างกับนักบัลเล่
โยนลงไปเลยเอาตุ๊กแกโยนลงไป
โยนลงไปโยนลงไปในน้ำ
โยนไป
โยนลงไปเลย
โยนไปเลย
โอ้โหจ้าโดนตุ๊กแกไปไกลมากเลย bye bye ตุ๊กแกว่ามันมาหาแล้ววิ่งก่อนนะจ้าวิ่งแล้ว
ไปแล้วนะ
วิ่งไปแล้วไปแล้ว ว้ายตุ๊กแกนอนเกยชายหาดไปแล้ว อ้าย เป็นไงล่ะไปขุดอะไรไม่รู้เรื่องไปไงเจอตุ๊กแกเลยใช่ไหมนะชา เนี่ยเนี่ยมันมันฝังตุ๊กแกไว้อย่างนี้ใช่ไหมนะชา
ใช่
เออไปขุดมาเจอเลยใช่ไหม อืม
เอาตัวนู้นมา
เมื่อกี้ย่าน้องนชาหนีตุ๊กแกมาแล้วใช่ไหมหนีตุ๊กแกมาป่ะนะชา หนีมายัง เออเออทำอะไรอยู่อ่ะแล้วตุ๊กแกไปไหนแล้วอ่ะ หึ ตุ๊กแกหายไปไหนนะชา หึ
ขวางใบไม้
ฝังไปไหมแล้วตุ๊กแกไปไหนแล้วตุ๊กแก ย่าตุ๊กแกไปไหนแล้ว
ตุ๊กแกมันหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วเหรอ
เบื่อนะชา
แม่เห็นไหมแม่เห็นตุ๊กแกไหม
เออไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วหลุมหนึ่งรอบ
ไหน ไหนไหนไหน ว้ายนะชาทำยังไงทีนี้
เร็วเร็ว
ฮะ
ไอ้แกติดคอย่าเปล่าเร็วเร็ว
เอาเอาเอา เอานะชาเสกให้มันตัวเล็กเลยเรียกกระทาวิเศษมาเสกตัวเล็กเรียกกระทามาโอ้ เอาเร็วเสกตุ๊กแกออกจากหลังย่า
ว้าย
อ้ายตุ๊กแกอยู่ไหน
แกอยู่ไหนเอาออกยัง
ว้า ย
เอาออกยังเร็วเร็วเอาออก
นี่ไงนี่ไง เอ
เร็วเร็ว
อเออมันหายไปแล้วเย้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว
แกไปไหนแล้วหาไปทะเลแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันลง
นู่นนู่น นชาเสกผิดหรือเปล่าวะ ฮะ นู่นน่ะมันมันมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ นชาเสกผิดหรือเปล่า มันคานมาหาย่าเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
อุ้ย
มันคานมาหาย่าแล้วเนี่ย
หา ไล่มันออกไปก่อนเร็วๆ
มันคานมาที่ตูดย่าแล้วเนี่ย
ยากอ่ะ
โอ้ยนะตุ๊กแกมันขึ้นไปขี่หลังย่าแล้วนะชา
อุ้ย
ทำยังไงดี
ชาจับออกให้หน่อยเร็วๆนี่เร็วเร็วเร็ว
คาถาวิเศษนะชาอยู่ไหน เอาไล่มันออกไป โอ
โอ้ยไปยัง้
ไปยังไม่ไปยัง เอานะชาเสกกระเด็นกระดอนเลยครับโอ้ เสกไปนู่นเลยก็ลอยหายไปบนท้องฟ้าแล้วโน่นไปอยู่บนเกาะนู้นเลย โอเค เย้ ตุ๊กแกไปแล้วอันนี้มันอะไรเนี่ยไข่ตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อตุ๊กแกมันหัวไข่ดูดิหน้ามันดิโอ้ยน่ากลัวจังเลย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีสีแดงๆในไข่มันด้วยอ่ะ
เฮ้ยลูกมันกำลังจะออกมาปะ
เฮ้ยลูกมันหรือเปล่าเฮ้ยลูกตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไดโนเสาร์
ลูกอ้าวทำไมทำไมตุ๊กแกมันออกไข่เป็นไดโนเสาร์ได้อ่ะ ฮะ
เปลี่ยนตัว
มันมันเปลี่ยนตัว มันเปลี่ยนแล้วแล้วสองอันนั้นมีอะไรสองไข่นั้นมีอะไรอ่ะ
ของไข่มีอะไรเปล่า
มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
อ่าลองแกะดูซิมีอะไรมีอีกมีอีกสองไข่อ่ะ
ก่อนแล้วขุดอันไหน
จะเจออะไรจะเจออะไร
ขุดก่อนสิ
เอาขุดสิคะ ขุดสิคะ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นฉลามได้อะ โอ้
ฉลามขึ้นบกครับ
ตุ๊กแกไข่เป็นไดโนเสาร์กับฉลามได้ไงเนี่ยครับขุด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 ตัวอะไรต่อ
เจออะไรเจออะไร
เฮ้ย หอยเปล่า ใช่ไหม เสกฉลามลงน้ำ โอ้
ตัวด้วย
ยไปแล้วฉลามลอยข้ามหัวแม่ไปแล้ว ตูมตกไปเลยน้ำหนึ่งตัวเย่
อ่าเอาเสกหอยต่อเสกหอยต่อ
อ่ะ ต่อไปต่อไปเสกตัวไหนต่อ
นี่หอยนี่เอาหอยนี่
โอ้ไปแล้วหอยข้ามหัวแม่เลยนะ
อ่า เอาเอาปลาเอาปลาพูดถึงป้ลา
โอ ลงน้ำไปแล้วเย่โอ้โหหอยมันเดินได้ด้วยเหรอเอ้ยไม่ใช่หอยนี่ทำไมมันแปลงร่างเป็นปูได้อะนั่น โอ้มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วโอ้มันมันดูดุร้ายด้วยนะตัวเนี้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไป
เอ้าเสกเสกไดโนเสาร์ปล่อยไปแล้ว โอ้ยไดโนเสาร์นู่น มันอยู่หลังแม่เลยนั่น ตัวใหญ่มากแม่ระวังนะ โอ้ยมันมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปไหนนะมันจะไปไหนอะ เอ้ยทำไมไดโนเสาร์มันจะไปลงน้ำอ่ะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
อย่าเรียนไดโนเสาร์
เอ้ยนัชชาไดโนเสาร์ชาไปอื้อในน้ำอีกแล้ว
เพื่อน
นัชชา ไดโนเสาร์ชาไปอื้อในน้ำ
หนาวฉันจะเล่นน้ำ
บอกดิบอกให้มันไปไปอื้อในป่านู่นไป
นี่ป่านู่น
เออไปอื้อในป่านู่นโอเคไหม
นี่ป่านู่น
มันไม่ใช่ที่อื้อของเธอ
ใช่
เออ โอเค ไปแล้ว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 โอ้ไดโนเสาร์กลับขึ้นเกาะไปแล้วนู่นไปอยู่บนต้นไม้แล้ว <laughs> อยู่บนเขาเรียบร้อยแล้ว โอเคเราช่วยได้หมดยัง
ไดโนเสาร์ไปอีกบนต้นไม้อ่ะ
อืมไปแล้วไปที่ต้นไม้แล้ว
พอตรงไหน
พระชาเป็นอะไรทำไมถูกไฟดูดเหรอถูกไฟดูดหรือเปล่า ไฟดูดเหรอช่วยด้วยไหมช่วยด้วยก่อน
ด้วย
เอาพูดดังๆเออใครจะได้ช่วยนะชาที
ช่วยด้วย
<laughs> ฮะ ใครก็ได้ช่วยนะชาที
ใครช่วยเอาใครช่วยไปแล้วนะ
ที่นี่ที่นี่มันเกาะอะไรนี่เกาะอะไรเกาะอะไร
กะช้าง
เกาะช้างมีช้างไหม
นั่น
มีไหม
นั่นไง
เอาเสกมาเสกมาเสกช้างมาช่วยหน่อย เสกมา นั่นไงช้างมาแล้วช้างเดินมาแล้วนี่เอ้า นาชาจับเชือกจับเชือกช้างจับเชือก ขึ้นมาเร็ว เย้ปลอดภัยยัง ปลอดภัยยัง
แล้วจะหลบหนีมันนี่แสนยาก
เย่ปลอดภัยยังเรือกันดีกว่าไป น่าจะลงเรือไปแล้วนะครับ นี่เรือมาด แม่ดูดีๆนะมันโค้งนะแม่นะ <laughs> อ่า นี่คือเรือมาดนี่ทางขึ้นเรือมาดนะครับ
ลงลงหมดเลยเหรอ
ใช่สี่คนลำเดียว
อ้าวมา
อ่า อ่าเดี๋ยวผมลงลงเรือแล้วครับ
ย่าทำให้ นะคะ อย่าห้ามโวยวายนะลุงเขารักเด็กไม่งอแง
โอ้โหเรือโค้ง <laughs>
อยู่นี่
อ่านั่งอย่างนั้นนะครับ
จับ
มันเป็นป่าชายเลนนะครับ ป่าโกงกางเยอะเลย มันจะเป็นการพายเรือ ล่องรอบๆป่าโกงกางนะครับ
นะ
อ่ามีปลากระบอก มีปลาดุก ปลาเก๋านะครับ นั่นอะไรอ่ะ มีจระเข้ด้วยหรือเปล่าวะณชามีจระเข้เปล่า จระเข้มีเปล่าณชา นั่นจระเข้วิ่งไปแล้วนะครับวิ่งผ่านไปแล้ว <laughs> อ่า
โอ้มันไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อน แล้วก็ตอนเที่ยงจะร้อนใช่ไหมณชาเมื่อกี้ณชาเห็นจระเข้เปล่า เห็นเปล่า ไม่เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวสงกรานต์จะเยอะกว่านี้ไหมพี่
อุ๊ยจะมีอนาคอนด้าไหมนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เขาก็
แข็งแรงมากเลยดูครับ
ฟาร์มกันเลย
ใช่ กินกันมาก่อน
แข็งแรงสุดๆเลย โอ้โห
การแล้วรถมันเยอะ
รายได้ต่อวันดีไหมน่าจะ
ช่วงสั้นๆก็ได้
ช่วงสั้นๆช่วงนี้แหละที่ได้
แต่ถ้าไม่มีเทศกาลก็เงียบใช่ไหมครับ
ครับ โควิดมานี่
เงียบเลย
เงียบเลย
ทุกที่ครับ
<laughs> อันนี้
เอา
ลุงพายกี่รอบครับวันหนึ่งเนี่ย
มันติดนะชาไงกลัวนะชาจับ
อ๋อ ผมกลับมาจากทะเลรอบแรกครับแต่แก้วคนสามสี่รอบนะครับ
กบจากทะเลแล้วก็มาพายต่อหาปลานะฮะ
ไป ไปหาปูมาครับ
โอ้ แข็งแรงจังเลย
ได้ไหม ได้ไหม
ได้มาห้าพันครับ
โอ
อู้
้ ไปเราออกไปหาปูกันดีกว่าไป
วันละห้า
เรือเนี่ยเราก็จะ เป็น เมื่อก่อนเขาจะเอาเรือหาปลาไอ้ไอ้ที่มันมีไม้กระดานกบ
โอ้ยเห็นปลาเปล่าเห็นปลาฟองฟองปลานั่น
แต่เราจะเอา
โอ้ เฮ้ยนั่นรูอะไรนะชา รูอะไร มันมีรูอะไรด้วย
ไดโนเสาร์ค่ะอยู่ที่ต้นต้นไม้
เฮ้ย dinosaur มานั่น dinosaur มี dinosaur ด้วยเห็นเปล่า โอ้ โอ้มี dinosaur มาต้อนรับณชาด้วยดู
คุณลุงแจวเรือถามคุณลุงเหนื่อยไหมคะ
เนี่ยวิธีการแจวเรือนะครับ นี่ มันจะมีสองข้างนะครับข้างนึงเป็นอย่างนั้น อ่า
แล้วเดี๋ยวเอาชาไปดูคุณนะ
โอ้มีมี dinosaur มันทีเล็กอยู่ที่สันทรายด้วยนะชา
ว้าย
มีทีเล็กอยู่ที่สันทรายด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปยืนสันทรายดูกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะให้ณชาเสก
เอาเลยเสกให้มันหายไปก่อนเร็วมันมาแล้ว
เสกให้หายเลยหรือ
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
นั่น dinosaur ตัวใหญ่ๆครับตัวณชาเสกเหลือตัวนิดเดียวแล้วเย้ โอ้ตัวนิดเดียวแล้ว โอ้มันวิ่งหนีหายไปเลยมันกลัวนะมันตัวเล็กนะเดี๋ยวเราไปถึงไหนครับเนี่ยณชาณชา Day seventeen มันเดินอยู่ปากอ่าวเนี่ย มันมาทำอะไร เห็นหรือเปล่าครับ เห็นไหม เสกให้มันตัวเล็กเลย
เสกแล้ว
เออ โอ้นั่นไง เฮ้ยมันตัวเล็กเลยนะชาพ่อให้ไว้ในมือพ่อดีกว่า เออวันนี้เราจับ Day Seventeen ที่เกาะช้างไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ชุบอ๋อได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วนะชาแบมือมาแล้วแบมือมา เก็บไว้เก็บไว้ได้แล้ว
เร็วเก็บเก็บเก็บแบมือ
มันจ้ากระจีอะ
เอาเร็วๆแบเร็ว
เอาเก็บก่อนเก็บก่อนแล้ว
เก็บก่อนเดี๋ยวมันไปเอาหมวกก็ได้เอาหมวกรับก็ได้
เร็วเร็วเอาหมวกใส่หมวกใส่หมวกมา เดี๋ยวมันหายเอาแม่คุไว้
เก็บเก็บครอบครอบครอบ
อ่า
ไปกับเองเองเป็น
อะไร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  อะไรอะไรเป็นไรนะชา
เห็นอะไรอ่ะ
เหม็นทุเรียน ใครทุเรียนมากินใครทุเรียนมากิน ใคร
หืมอร่อยสุดยอดเลยทุเรียนร้านเนี้ย
เออรสชาติเป็นไงบ้าง
หืมฟินเลยอ่ะ
หอมไหม หอมไหม ดูครับย่าชอบกินทุเรียน
วานกินเป็นเพื่อน
แต่หลานไม่ชอบกินทุเรียนนะครับ
หืมคุณพ่อลองไหมคะ
โอ้ย
อร่อยมาก
ณชานู่น ufo มันทิ้งสัตว์ประหลาดมาเพียบเลย พร้อมหรือยังพร้อมจะพร้อมจะจัดการหรือยัง พร้อมยังพอดูที่มีกี่ตัวโอ้โหเพียบเลยเนี่ยเต็มเกาะไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห เต็มเกาะไปหมดเลยนะ โอ้ยนี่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 มันมาจะมาทำลาย บ้านคนแถวนี้นะบ้านชาวประมงแถวนี้นั่น โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะเยอะมากเลย โอ้ยบนยอดเขามันก็มีนะคิงคองหรือเปล่านะคิงคองยักษ์น่ะ โอ้ ให้ณชาจัดการกันดีกว่าเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย ณชายิงไปยิงโอ้ยิงอีกยิงอีกโอ้โหยิงอีกยิงอีก โอ้โหยิงอีก ยิงอีกขึ้นสูงเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ยนั่นไงนั่นไงณชายิงไปแล้วนะต้มต้มต้มโอ้โหไอ้เย่ตายไปหนึ่งตัวตรงนั้นอีก ยิงไปโอ้ยมันจะทำลายหมู่บ้านแล้วณชายิงไป โอ้ เก่งมากทำตายไปอีกหนึ่งตัว อ๋อตัวอะไรมันไล่เรือมาแล้วณชายิงไปแล้ว โอ้โหมันไล่เรือมาจริงจริงโอ้โหเอ้ยระเบิดไปแล้ว นั่น โอ้โหที่ปากอ่าวก็มีนะ ณชายิงไปแล้ว โอ้โหมันวิ่งหนีหายไปหลังภูเขาเลย โอ้นั่นนั่นตรงนี้อีกตัวนั่นอยู่บนยอดเขานั่นมันคิงคองหรือเปล่านะ คิงคองนี่นะ โอ้ณชายิงไป โอ้โอ้ยมันตกเขาลงมาเลยเย้ กุลุกกุลุกกุลุกตกเขาเลยจริงจริงตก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 น้ำตูมไปเลย จะไปขึ้นอยู่บนเกาะนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นเกาะวิเศษหรือเปล่า ใครจะลงบ้างขอบคุณมากอุ้ยแล้วชาหอยเต็มเลยอะ อ๋อมีเศษแก้วนะครับ มีตำปูด้วย <laughs> ก็มีเศษแก้วนิดหน่อยเวลามันพัดมาก็แนะนำให้ใส่รองเท้ามาดีกว่า อ่า ทุกคนเขาให้มาชมบรรยากาศไม่ให้มากินทุเรียน <laughs> โอ้โหดูแม่อ้าปากกว้างมาก
มันฟินมาก
อาใส่รองเท้าให้ณชาค่ะณชาจะลงมา เร็วลงมากันให้หมดไหนๆก็มาแล้วมา วางทุเรียนก่อนครับ <laughs> ขอลงแป๊บนะครับคุณลุงครับ
ครับให้เวลาห้านาทีครับเพราะว่าน้ำมันจะลงหมด
โอเคครับ โอ้น้ำจะลงเร็วนะครับ
ไปนะช้าไป
โอเค
ย่าไปลง
ถ้าช่วงน้ำขึ้นเนี่ยพอน้ำมันลงมันจะเรียกเป็น
อืมครับผม อ่า ทะเลแหวกสลัดคอกนะครับ ย้ำอีกที เป็นสันทราย แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นเปลือกหอยซะเยอะนะครับ ดูสิ เปลือกหอยที่เขามันเกยเกยตื้นขึ้นมาครับ นี่ผมถอดรองเท้าเดินนะครับ เนี่ย ดู นี่ถอดรองเท้าเดิน ก็ก็เดินได้นะ ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้น แต่ก็ต้องระวังแก้วนะ เพราะว่า เนื่องจากว่าทรายมันก็มันก็ถูกพัดแก้วมาด้วยอ่า คลื่นมันก็ซัดแก้วมาด้วย สังเกตสีน้ำจะเป็นป่าชายเลนนะครับจะสีออกคล้ำๆนิดนึงเพราะว่ามันจะมีพวก ดินโคลนเปื้อนมาด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้สกปรกนะครับ อ่า ผมว่าสวยและคุ้มมากจริงนะครับกับการนั่งเรือมาดเนี่ย โอ้โห ถ้าหอยตัวนี้ยังอยู่นะกินคงอิ่มน่าดูเนี่ย หอยตัวใหญ่มากนะครับ อืม สวยมากไปครับ จะจะจะมีวิถีชุมชนชาวบ้านอยู่แถวนู้นนะครับ เขาจะไปหาหาปูหาปลากันนะเห็นเรือไหมครับเรือยังแบบเป็นเรือไม้ ที่นี่คนเกาะหาก็ปูม้า ปูทะเลก็ตก โลสองร้อยนะเขาขายร้านอาหารแต่ว่าร้านอาหารก็ชาร์จเพิ่มไปเพราะว่าต้องมีการปรุงรสด้วย นะครับ ผมว่าสวยนะคุ้มคุ้มค่ากับการมา <laughs> น้าชากับแม่เดินมาแล้ว <laughs> แม่เสกน้าชาใหญ่ครับให้เดินมันบนให้กล้าเดินบนเกาะสันทรายได้นะตอนแรกน้าชาไม่กล้าเดิน อ่ะเดินมาลูกเดินมา นี่เราเดินอยู่บนหลังไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย เห็นเปล่า น้าชาอยู่กลางน้ำเลยเห็นไหมลูก ใช่ไหมคะ อยู่กลางน้ำเลยไหมคะ ครับเรือมาดอีกลำหนึ่งที่เขา ถ่ายสวยไหม ผมถ่ายให้จะสวยมากเลยนะวิวเนี้ย
ดา ดาปิดวิดีโอดิ มองไม่เห็นอะไรเลย ไหนยาย
สวยมาก นั่งไงดีเดี๋ยวตก
ยายได้หอยอะไรมั่งยายบอกมึงจะเอาหอยอะไรมึงบอกกู
<laughs> อ่านี่เขาหาอะไร อ๋อหาหอย หาหอยอะไรครับ หอยลาก อ๋อ โอ้
หอยได้นะ
หอยลากหอยลมโอ้โหโหใหญ่มากอะ อืม
ว่าถึงจับไป
เก่งจังเลยครับ
เรื่องเทปไปเจอตัวเงินตัวทองไปเทพมา เทพไปเทพมานะพ่อที่กูลากใหญ่ๆ ที่ว่า
ก็อยู่กับธรรมชาติ
วิ่งนี่มันลู่น้ำไงมันก็จม
โอ้ย
ตาเหลือกตาปิ้นเลยหมี
<laughs>
ตัวเงินตัวทอง แล้วมันตัวเปล่าไงเราอ่ะใครลงทะเลอะไรก็มาใส่หม้อ แล้วก็วิ่งขึ้นตลิ่งหมดเหลือเราคนเดียวลู่
นี่ครับน้ำไม่ลึกเลยนะครับคุณยายลงไปได้สบายสบาย นัชชาสนุกไหมคะลูก
หอย
สนุกเยี่ยมเยี่ยมไหมเยี่ยมเยี่ยมไหมเออเยี่ยมเยี่ยมนะ
ตาเหลือกตา
นะก็ ลงไม่ต้องกลัวนะครับ เด็ก ไม่ต้องกลัวจะจมน้ำเพราะน้ำตื้นนะครับ
เนี่ยว่ายน้ำเป็นปะเค
<laughs> เลยไม่ใส่ชูชีพกันเลย
ผมผลักตุ้มแล้วก็จมตาเหลือกเคมานั่นน่ะว่ายเป็นเลย
น้ำหน้าแข้งครับ เต็มที่ก็แค่เอวครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดตอนแรกนึกว่าจะน่ากลัวไม่น่ากลัวครับ
ลาก
คนกลัวน้ำไม่กล้าใส่ชูชีพมาเถอะมาได้น้ำไม่ลึกครับ ufo ทิ้งสัตว์ประหลาดมาที่ปากอ่าวเพียบเลยนะชา เห็นหรือเปล่าคะเห็นหรือเปล่า เพียบเลยไหม เออ
พูดดังๆพูดดัง
เพียบเลย
เพียบเลยอ้าวยิงไป
ๆเย้
เออยิงอีกยิงอีก โอ้โหยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยคาถาวิเศษ
เที่ยงเราจะกลับเพิ่งสิบ
ยังไม่ระเบิดเลย
เอาได้ไงได้ไงนะชายิงปากอ่าวด้วยน่ะ
ยิงให้ระเบิดเลย ยิงให้ระเบิดระเบ้อ
ต้มต้ม ต้มต้มโอ้โห มันจะปีนขึ้นภูเขาแล้วชารีบยิงแล้ว รีบยิงไป
ไม่ระเบิดเลย
ยิงให้ระเบิด
โอ้ยปีนขึ้นภูเขาไปแล้วชายิงตกลงมาแล้วระเบิดหายไปเลยเย้เย้ระเบิดไปหมดแล้ว นัชชานัชชาปกป้องอ่าวสลัดคอกได้แล้วใช่ไหม
อายุไม่ได้น้อย
เนี่ยพ่อไม่เห็นเลยเนี่ยสัตว์ประหลาดไม่มีแล้วเนี่ยนัชชาจัดการหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่มีแล้วเนี่ยพ่อไม่เห็นเลยเนี่ย
ห้าสิบเก้า
เอ้ยสลัดคอกก็กลับมาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับณชามาจัดการสัตว์ประหลาดให้แล้ว เย้ เย้ โอเค
ตาย
ไปเราจะกลับแล้วนะครับ นะครับเราจะเริ่มกลับกันแล้วนะครับ คุณลุงก็พาไปวนรอบสลักคอกหนึ่งรอบนะครับ อ่า ขณะตอนเที่ยงนะครับ ลมก็จะมาโชยๆอ่อยๆ ให้แบบว่า เขาเรียกว่า ให้เราเย็นสดชื่นบ้าง แต่ถ้าเป็นแบบตอนเช้าเช้าหรือว่าตอนต้นสายบ่ายสามโมงก็จะดีกว่านี้นะครับ เขาจะมีเรือแค่บ่ายสามโมงนะถ้าผมจำไม่ผิด บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เนาะกดติดตามให้น้องณชาด้วยนะคะ
แล้ว
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ โอเค
รอดูนะคะณชาจะไปเกาะไหนต่อ
อ่า ได้จ้า